โอ้มีลูกมีมีลูกพวกสมัครความปี
กูได้กินภูมิใจไทยป่ะ
เนอะ
ภูมิใจไทยจะมาแถวนี้นะกินภูมิใจไทยอะ
เนอะ
ผมรัก ผมรักลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
เอาพวกนั้นน่ะมันถือมันถือจ้างมา
ใครจะเลือกก็เลือกไปผมจะเลือกเพื่อไทยลุงตู่สู้
ฮะ มึงเห็นว่าดีเบตแบบไหนน่ะที่พวกนั้นมาเนี่ยเขาจ้างมาให้มันบอกจังท่านมันโอ้โหคนมาเก่าไกลเมืองไทยทั้งนั้นเลยที่ดีเบต
เขาก็เว่าของสั่นแหละ
เขาว่าได้มักมันเลย
เขาจ้างมันมาเว้าเนาะ
ไปไหนกัน
ๆเอากลับมาเนี่ย
ไปไหน บ่ได้มีเลี้ยงมีอย่างกันเลยล่ะกลับแล้วไปไหน
เอากลับมาหนีกันยังวะ
ไม่ให้หยัง
เอามาเห็นหยังกลับมาแล้วก็สิมาตัว
โอ้พอจะไปอาบน้ำนะจะถ้าสูมาแป๊บเดียวกูจะคุยกับสูไปรับแขกไปเมื่อกี้ถ้าว่าเออมานั่งคุยเลยนะกูจะไปอาบน้ำก่อน กูไปหาปูหาปลามาได้นี่
ไหนป่า
หาดักกุ้งมา
แน่ได้คือหาปูหาปลาคือได้กุ้ง
ดักกุ้งน้ำเจ้าบอกห้อยก็ได้เด้
ได้น้ำเต้า ได้น้ำเต้าปะ
ไอ้ไอ้กบบอกว่าเกี่ยวไอ้อ้วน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 อ้าวนั่นนี่นะอยานะอยานะลูกน้องว่ะ
โอ้แขนสัวบ่ไหวนี่ได้เอาหมา <laughs> เอาหมามากัดสัว
บ้านเด้แค่แค่ไปบ้านเดี๋ยวน่าไปอาบน้ำไหม
นั่นไหน
เดี๋ยวจะอาบน้ำเด้พูดละนอนเด้ขึ้นไปทั้งบ้านเด้จะไปไปใส่พอไม่อยากก็มานั่งเบิ่งเขาเลยมักลุกละมั้งโอ้
ถ้าสิเล่นบักลูกบอกดูนะ
จะกลับก่อน
นี่เป็นหยัง
ฮะ
ผมผมมีศิลปะ
ศิลปะน่ะมี แต่บ่มีใจอดทนที่สิมานั่งเบิ่ง
คนเรามันต้องมีความอดทนดิสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของสมัยอีกคือความอดทน เพราะว่าความอดทนเป็นสิ่งน่ากลัวที่สุด
เขาก็
แต่ว่าตอนนี้มันมีแนวป่าบความอดทนแล้ว
เขาก็อดทนในเรื่องอื่นในเรื่องที่มานั่งเบิ่งคนเล่นหมากรุกนี่มันบ่อดทน
เขาว่าความอดทนของสมัยอีนี่น่ากลัวที่สุดอะแต่ว่าความหนาด้านของบักประยุทธ์นี่ <laughs> โคตรน่ากลัวกลัวไม่งมัน
ภาคอีสาน
แสดงว่าหักมันอยู่เด้นี่
ฮะ
ภาคอีสานเดี๋ยวคนละสองพัน
คันว่าหักมันนี่บ่เว้าถึงมันดูมันนี่เด้นี่
โอ้ยกินหอดเลย
ว่า
ลุงตู่เนี่ยผมนับถือมันพ่อเลยดิแล้วแล้วเลือกแล้วเลือกเขาไหม
มันดีขนาดใดมันดีขนาดใด
เลือกเขาไก
ลูกดูแล้วไอ้
สิ่งที่เจ้าบ่เคยเห็นเจ้าก็ได้เห็นแล้วอ่า
ยกยกตัวอย่างเช่น
ค่าไฟแพงตะกี้เคยเห็นบ่อ่าค่าไฟแพงเคยเห็นบ่ตะกี้เนี่ย
เอาตอน
พอได้ประยุกต์เข้ามาเอ้าเขาได้เห็นแล้วเขาได้เห็นแล้วมันเป็นสิ่งที่ดี
เอาตอน เอาตอนตอนเนี่ย ลำไยลาด ลำไยลาดออกนั่งบ่ออกดีเลยออกแน่บ่ออกแน่เนี่ยเอาค่าน้ำมันดักไปมืดก็บาทเอาค่าน้ำมันขี่ทั้งไปน้ำมันเบนซินกับน้ำมันรถ
อันนั้นไปเกี่ยวเนี่ยก็นั่นมันเป็นเป็นสิ่งที่ดีเนาะได้เห็นแล้วมันว่าว่า
ดีละสามสิบห้ากลัวเองสามสิบสี่กลัวเอง
ว่าประยุทธ์เข้ามามันก็มีสิ่งดี สิ่งที่เราบ่เคยเห็นเราก็ได้เห็น
ความดีประยุทธ์ไม่อย่างแน่
อ้าวก็ค่าไฟก็แพงขึ้น
ความดี
ก็นี่แหละ สิ่งที่ข่อยก็บ่เคยเห็นตะกี้เนี่ย
มันเป็นคนดีนะเดี๋ยวนึกหาความดี
เขาได้เห็นหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างแล้วในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็น
เออ
มันก็ดี
ดีมันก็ไป ดีรถ
ข่อยก็ฮักลุงตู่อยู่แต่ข่อยก็สิกาเพื่อไทยคือเก่า
อืมใช้ไปเลยก้าวไกลว่าเพื่อไทยให้เขตภาคอีสานกับภาคเหนือจัดไปเขตวันออกก้าวไกลก้าวไกล
อืม